สวัสดีครับผมคลิปนี้จัดให้อีกหนึ่งข้อสงสัยไขให้อีกหนึ่งคำถามนะครับคิดว่าหลายๆคนคงรู้จักกับน้ำหมักชีวภาพหรือน้ำ EM อะไรประมาณนี้แหละแล้วเคยสงสัยไหมว่าที่เขาบอกว่าใช้ 5-10 ซีซีต่อน้ำ 20 ลิตรเนี่ยทำไมต้องเป็นแบบนั้นใช้มากกว่านั้นได้หรือไม่แล้วน้ำหมักแต่ละอย่างเนี่ยมันเป็นกรดหรือด่างซึ่งผมเองเนี่ยก็ใช้น้ำหมักชีวภาพนะครับด้วยการหมักเองหลายสูตรหลายชนิด ส่วนใหญ่ผมจะหมักด้วยกากน้ำตาลผมเชื่อได้เลยว่าหลายคนคิดว่าน้ำหมักชีวภาพเป็นกรดซึ่งในคลิปนี้ผมก็ได้เตรียมน้ำหมักชีวภาพที่ผมหมักเองอยู่ 5 สูตรเพื่อวัดค่า pH ให้ดูน้ำที่เห็นในแก้วข้างหน้าคือน้ำเปล่านะครับค่า pH อยู่ที่ 7.0 เอาไว้ล้างปลายมิเตอร์วัดค่า pH นะครับในคลิปนี้ผมจะวัดค่าน้ำหมักทุกขวดให้ดูซึ่งน้ำหมักที่ผมใช้ก็จะมีตั้งแต่สูตรกำจัดเชื้อรา สูตรกำจัดปลวก ฮอร์โมนพืช แล้วก็ไล่แมลง แล้วก็ สูตรกำจัดหนอนนะครับก็เอาน้ำหมักชนิดต่างๆเนี่ยเทลงในแก้วในปริมาณที่เท่ากัน ต้องบอกไว้ก่อนว่าน้ำหมักแต่ละชนิดที่ผมทำเนี่ยมันมีหลายสูตรมันมีทั้งสูตรที่เป็นฮอร์โมนอย่างเช่นพวกจิบเบอเรลลินออกซินแล้วก็สูตรที่กำจัดศัตรูพืชโดยเน้นปลอดสารนะครับก็จะมีส่วนผสมพวกหางไหลแดงบ้างข่าแล้วก็พวกดีปลีพวกสะเดาหรือใบยูคาก็มีหรือน้ำหมักสูตรปราบหนอนก็จะเน้นใช้พวกหางไหลแดงแล้วก็มีพวกขิงนะครับ โดยเฉพาะดีปลีนี่ขาดไม่ได้เลยในการทำน้ำหมักน้ำหมักที่เห็นทั้งหมดนี้ผมใช้วัตถุดิบหลักก็คือสมุนไพรธรรมชาตินะครับแล้วก็มีวัตถุดิบที่เป็นส่วนผสมหลักอย่างก็คือ กากน้ำตาลนะครับ ซึ่งสูตรการทำน้ำหมักชีวภาพแต่ละชนิดแต่ละอย่างเนี่ยไม่ว่าจะเป็นฮอร์โมนพืชไล่แมลงกำจัดศัตรูพืชปราบหนอนปราบเชื้อราเนี่ยผมได้ทำเป็นคลิปวิดีโอไว้ทั้งหมดแล้วนะครับจัดเป็น playlist ไว้อย่างดีเลยก็สามารถเข้ารับชมได้คลิกชมได้เลยนะครับ จากนั้นก็เริ่มวัดค่าด้วย pH meter นะครับเริ่มจากน้ำหมักสูตรกำจัดเชื้อราก่อน ตัวนี้มีค่า pH อยู่ที่ 6.5 นะครับ ต่อไปก็เป็นน้ำหมักสูตรกำจัดปลวกผลปรากฏว่ามีค่า pH อยู่ที่ 6.5 เท่ากันนะครับ ต่อไปก็จะเป็นสูตรฮอร์โมนพืชจิบเบอเรลลินนะครับ ผลปรากฏว่ามีค่า pH อยู่ที่ 6.5 เท่ากันเลย ในแก้วนี้ก็จะเป็นสูตรไล่แมลงนะครับฮอร์โมนพืชสูตรไล่แมลงผลปรากฏว่าค่า pH อยู่ที่ 6.5 เหมือนกัน สุดท้ายครับเป็นสูตรปราบหนอนผลปรากฏว่า มีค่า pH อยู่ที่ 6.5 เท่ากันเลยนะครับซึ่งโดยสรุปแล้วเนี่ยน้ำหมักชีวภาพทั้งหมดที่ผมวัดค่าให้ดูที่ผมทำไว้ใช้นะครับอย่างที่ผมบอกไปวัสดุที่เป็นแหล่งพลังงานจุลินทรีย์ผมจะใช้กากน้ำตาลนะครับแล้วก็มีพวกสมุนไพรต่างๆผลที่ได้ก็คือมีค่า pH อยู่ที่ 6.5 เท่ากันหมดเลยก็คือมีความเป็นกลางนะครับไม่มีความเป็นกรดเพราะบางสูตรเนี่ยเขาก็สามารถนำมาดื่มกินได้นะครับแต่ต้องอาจจะไปต้มนิดนึงหรือยังไงผมก็ไม่เคยกินนะครับซึ่งในคลิปนี้ก็สรุปได้ว่าน้ำหมักชีวภาพเนี่ยไม่มีกฎเกณฑ์ตายตัวไม่มีสูตรตายตัวว่าเราต้องใช้ 5 cc 10 cc แต่โดยส่วนตัวผมแล้วผมใช้ 30 cc ขึ้นเลยนะครับเพราะว่ามันไม่มีความเป็นกรดมันมีความเป็นกลางแต่ว่าไม่ควรใช้ในปริมาณที่เข้มข้นเกินไปนะครับหรืออัตราส่วน1ต่อ1ไม่ควรใช้นะครับเพราะว่าพืชของเราเนี่ยถ้าเพิ่งเริ่มปลูกหรือมียอดอ่อนเนี่ยก็จะทำให้เกิดอาการเฉาได้นะครับเพราะว่าความเป็นกลางของน้ำหมักเนี่ยมันจะมีฤทธิ์ที่แตกต่างกับน้ำเปล่าอยู่นะครับเพราะว่าสารสกัดแต่ละอย่างที่สกัดออกมาจากสมุนไพรที่เราหมักเข้าไปเนี่ยมันอาจจะส่งผลต่อพืชได้นะครับเพราะฉะนั้นในการใช้เนี่ยก็ควรผสมน้ำด้วยนะครับอัตราส่วน 20 cc ขึ้นไปต่อน้ำ 20 ลิตรถือว่าไม่เป็นอะไรนะครับหรือมากกว่านั้นก็ได้อาจจะ 40 cc หรือประมาณครึ่งแก้วก็ไม่มีปัญหานะครับแต่การใช้ที่เข้มข้นเกินไปยกตัวอย่างผมจะเทน้ำหมักทุกชนิดรวมอยู่ในบัวรดน้ำแล้วไปรดต้นหอมให้ดูนะครับผลจะเป็นยังไง ผ่านไป 3 ชั่วโมงครับผลปรากฏว่าต้นหอมซึ่งมีโครงสร้างของใบที่ ถือว่าอ่อนก็ถือว่ายุบตัวนิดนึงนะครับเพราะฉะนั้นแล้วการใช้น้ำหมักชีวภาพเนี่ยต้องผสมน้ำอัตราส่วน1:3เนี่ยผมคิดว่าไม่เป็นไรนะครับแต่ว่าถ้าใช้เพียวๆเพื่อเร่งการเจริญเติบโตหรืออะไรสักอย่างเนี่ยผิดแน่นอนนะครับสรุปคือน้ำหมักชีวภาพที่หมักด้วยวัสดุอะไรก็แล้วแต่ที่นำมาเป็นส่วนผสมแต่โดยส่วนใหญ่ผมจะใช้สมุนไพรนะครับสูตรไล่แมลงกำจัดปลวกปราบหนอนพวกนี้แหละมีวัตถุดิบหลักก็เป็นสมุนไพรวัตถุดิบที่ใช้เป็นส่วนผสมก็คือกากน้ำตาลโอเคคลิปนี้ก็ถือว่ามาวัดค่าน้ำหมักให้ดูเพื่อไขข้อสงสัยให้หลายๆท่านที่อาจจะคิดว่าน้ำหมักชีวภาพมีความเป็นกรดอันที่จริงไม่ใช่นะครับมีความเป็นกลางใช้ได้ปลอดภัยปลอดสารขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ